แต่ไปเปลี่ยนคลัตช์ถ้าผสมมาดีขึ้นนิดนึง
อ๋อ อืม เอส ซี โอ้ โอ้ย มืดตื้อ
ตอนแรกหนักกว่านี้นะก่อนเปลี่ยนคลัตช์หนักกว่านี้
เหรอ
แต่เปลี่ยนคลัตช์แล้วมันแบบมันดีขึ้นมานิดเดียว
อ่ะ โหดำปีเลย
แต่ถ้าขึ้นเขานี่ผมสงสารบรรยากาศ
ดำไม่ว่าพี่มัน ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่มีแรงวะ
ใช่มันตกเลย
มันไม่มีแรงเลยอ่ะ มันรถไหลเรื่อยๆอ่ะ แบบนี้ไม่ไหวฮะขับเหมือนเหมือนขับรถเดิมยังไงไม่รู้อะ
แต่มีควัน
แต่มีควันควันเยอะด้วย
ใช่
เดี๋ยวจูนใหม่ครับผม ควันไม่เยอะ
กดจุ่มเลย
อันนี้คือขับซิ่ง
นะฮะ
พี่ลองขับใช้งานดูดิ อย่าออกขวากลับรถนะครับ เป็นไงเป็นไง
ติดมือเลยติดตีนเลย
ติดตีนเลยใช่ไหมฮะ
อ่ากดมาเลยไม่รอเลยเกียร์สาม
ใช้ว่าเหมือนใส่คันเร่งไฟฟ้าไหม
ใช่อ่ะถ้าไม่ต้องใช้
อ่าแล้วมันวาร์ปด้วยนะเวลามันมามันวาร์ปวูบเลย อ่านี่เห็นไหมหัวเกียร์สูงๆควันไม่เยอะ
น้อยกว่าของเดิมเลย
ของเดิมจุกฮะมานี่แบบ มืดตื้อ แล้วก่อนมาของพี่เขาบอกคันเร่งมันรอบรอบมันรอบเครื่องมันค้างเวลาเปลี่ยนเกียร์
อ่ามันลอย
มันแถม โอ้ยเมื่อกี้ดังเอียดเลยเหรอ
ๆใช่
โอ้ยเกียร์สี่ยังเอียดเลย โอ้โห
มันน้อยกว่าของเดิมเยอะเลย
วูดยี่เห็นไหมอ่า นี่
โอเคเลย
นี่แก้น้ำดันยังพี่
ยังเลย
<laughs> ซิ่งซะ
แต่ว่า
<laughs> แต่วาล์วน้ำเปลี่ยนแล้ววาล์วน้ำ ตัวเจ็ดสิบหกองศาอุณหภูมิเลยจะ โอเคฮะอุณหภูมิโอเค นี่ขึ้นทางชันให้ดูเลยเกียร์ห้า
อ่า ยังมาเลย
อ่า
นึกว่าอยู่เกียร์สาม
นึกว่าอยู่เกียร์สามใช่ไหม นี่ครับผมอย่างนี้ขับถึงจะมันหน่อย มีแรงบิดชัวร์ๆฮะ มิตซูไททันเครื่องสองพันห้า โบธรรมดาตัวเก่า อยู่กับมิตซูไททันครับผมนี่ ไปเครื่องสองพันห้า คันนี้เสร็จแก้ครับผมก่อนมาจุกควัน แล้วก็มีอาการเครื่องเร่งแถมอะไรต่างๆแก้ให้เรียบร้อยลองรถเรียบร้อยแล้ว นี่เสร็จใช้งานนะผม เดี๋ยวไปดูบ้านตัดหน่อยเอาเลย อีกที น่า ควันลอยๆไม่เยอะ คันนี้หัวฉีดใหญ่มาแล้ว นะผมจะมีควันบ้าง